เจมส์จิโชว์ตุ๊กตาหน้ารถคนใหม่ของต้นอาชว์ งานนี้เจอแซวยับ แม้สถานภาพของหนุ่มต้นอาชว์และคู่จิ้นของหนุ่มเจมส์ จิรายุอย่างแต้วณฐพรจะกลายเป็นอดีตไปแล้ว ถึงอย่างนั้นมิตรภาพของสองหนุ่มก็ไม่จางหายไปด้วย ล่าสุดเจมส์ต้นก็นัดเจอกันทานข้าวพร้อมแชร์ภาพลงอินสตาแกรมให้แฟนๆได้ฟินกับโมเมนต์พี่ชายน้องชายไปด้วย ภาพว่าดีแล้วแคปชั่นนั้นดีกว่า เมื่อเจ้าพ่อข้อความเด็ดสองคนมาเจอกัน มันเลยมีทั้งคนข้างๆยังว่าง เลยมานั่งพังๆให้ก่อนครับ และกินก๋วยเตี๋ยวต้องเลือกเส้น ชอบคนขี้เล่นต้องเลือกเรา แบบว่าไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว และแน่นอนแฟนๆเองก็ใช่ย่อย แห่มาหยอดสองหนุ่มเพียบ โดยเฉพาะคอมเมนต์หนึ่งที่โดนใจจนคนแห่กดไลค์กระจายว่า เป็นตุ๊กตาหน้ารถชั่วคราวให้พี่ต้น